ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการต่อสู้ในดวลข้ามเซิร์ฟนะ ซึ่งพิเศษมากๆเลยท่านผู้ชมเนื่องจากมีตัวละครอย่างอะตอมิกกับด้วงมาด้วยนะครับ เรามาดูทีมแรกก่อนละกันกับพลัง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านนะครับ มีตัวละครอย่างเกเรลกันชุบแฟดประกายแสงด้วงโกเคสึเกียโรและก็เจ้าอะตอมิกนะ เป็นร่างสองยกทีมนะครับเซอร์ไพรส์มาก ก็ถือว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาตัวละคร meta อย่างกาโร่กับเกียโรลงนะ อีกทีมหนึ่งนะครับพลัง เก้าสิบสี่ ล้านฮะตัวละครอย่างเกียโรนะครับนกฟีนิกซ์แฟดประกายแสงโกเคสึกาโร่และก็เจ้าเกียโรครับเขาเป็นร่างสองยกทีมครับแล้วก็เป็นทีม meta ปัจจุบันด้วยนะมีกาโร่กับนกฟีนิกซ์เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆ เนื่องจากมันจะเจอเกียโรเนี่ยในการปิดเรื่องของ ulti นะครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องของ passive มันที่ยังไล่ตามดีมาก แล้วก็นกฟีนิกซ์เนี่ยสามารถชุบเพื่อนได้นะครับก็ต้องมาดูกันผู้ชมว่าด้วงกับอะตอมิกเนี่ยจะทำอะไรได้มากน้อยเพียงใดนะครับก็เปิดมานะครับเป็นแฟลชประกายแสงนะฝั่งเราเริ่มก่อนนะครับความเร็วเยอะมากนะครับเปิดไปก่อนหนึ่งครั้งครับโจมตีตัวหลักอย่างนกฟีนิกซ์นะครับโดน damage เพิ่มตับไปที่สองล้านสามนะ โอ้แต่ว่าฝั่งเขานี่ก็เร็วใช่ย่อยเหมือนกันผู้ชม เปิดมาครับแฟลชประกายแสงโจมตีใส่ด้วงก่อนเลยว่ะได้เห็นสะท้อนด้วงก่อนเลยครับทีนี้โจมตีไปหกล้านนะครับเป้าหลักโดน damage เพิ่มเติมไปฮะเทียนจิ้มก่อนครับก่อนสะท้อนนะจิ้มกลับมาครับ ด้วงสะท้อนกลับไปหนึ่งครั้งครับอ๋อเกียร์โลฝั่งเขาเนี่ยเป็นเกียร์โลที่ไม่ใช่ passive พิเศษสองนะผู้ชมนะมีเชิงเทียนอยู่สองเล่มนะครับแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยมีเชิงเทียนอยู่สี่เล่ม ก็ต้องรอดูครับว่าใครจะเหนือกว่า แต่ว่าโกเคสึเนี่ย passive พิเศษสองทั้งคู่นะ อืมก็น่าคิดครับว่าการที่เกียร์โลไม่เป็น passive พิเศษสองเนี่ยจะมีผลไหม ไปครับ ulti ของเกียร์โรไม่ได้ใช้ด้วยนะเนี่ย เนื่องจากโดนเกียร์โลฝั่งเราเนี่ยปิดเรื่อง ulti ไปก่อนนะครับเชิงเทียนจิ้มกันไปก่อนครับตอนนี้จิ้มกันไปฮะ ยังไม่มีเชิงเทียนใครระเบิดนะครับโกเคสึก็ตีเข้าไปปกตินะครับเนื่องจากไม่สามารถ ulti ได้ผู้ชม เป็น meta ของเกียร์โลฮะ มาเกียร์โล buff สีแดงขึ้นมาก่อนเลยนะครับกาโร่มีกระหน่ำสีแดงแบบนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงนะ คอยดูนะครับกับความแรงของเจ้ากาโร่ เชิงเทียนจิ้มไปก่อนครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังโดนโดน damage อยู่ไง ไปครับเกียร์โลสวนกลับบ้างนะครับเนื่องจากเชิงเทียนระเบิดไงสิบเจ็ดล้าน damage ไปก่อนนะครับปิดโกเคสึแฟดประกายแสงและก็เจ้าเกเรกชุบนะครับถือว่าดีนะโอ้และกาโลเกาเข้าด้วยนะครับสิบสามล้าน damage นะครับหลบหลีกไม่ทำงานไงผู้ชม อ่าแล้วเชิงเทียนระเบิดด้วยนะครับได้ตามนะฝั่งเราไปเลยครับ ulti ของเกียร์โรครับปิดตัวไหนเนี่ย ulti ไปก่อนที่สามสิบเอ็ดล้าน damage นะครับปิดโดนกาโลนกฟีนิกซ์นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากกาโร่เนี่ยมันไล่ตามได้อยู่แล้วนะครับมันแรงมากและเกาทีนึงโคตรแรงเลยกาโร่เนี่ย ไปครับ ต่อไปฮะนกฟินิกซ์ก็ได้โจมตีนะแต่ว่า ด้วยเนื่องตอนที่มันเป็นช่วงต้น turn เนี่ยมันจะโดนปิดเรื่องของเกียร์โรเนี่ยกันเยอะมากคุณผู้ชมต้องรอ late game ครับ โอ้ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ โอ้โหเป้าหลักโดนไปแล้วครับดีนะครับโกเคสึกับเกียร์โรยังไม่ติด เชิงเทียนนะครับเหลือคนละเล่มนะครับยังสูสีกันอยู่คุณผู้ชม เชิงเทียนเหลือคนละเล่มเลยครับตอนนี้ไปเลยฮะอะตอมิกครับปาดไปก่อนครับปิด gauge หลอดเลือดเกียร์โลกับแฟลชประกายแสงครับจากนั้นไปแถวกลางต่อครับปาดไปอีกยี่สิบหกล้าน damage นะครับเก็บ stack ขึ้นมาก่อน แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าอะตอมิกเนี่ยเก็บ stack มากน้อยเพียงใดนะครับกาโลเกาทีหนึ่งก็คือลบหมดนะ ไปครับเกียร์โลยี่สิบล้าน บึ๊บไปฮะด้วงรวมหมัดคาบุโตะไปครับ จบไปใน turn ที่หนึ่งนะครับนกอีกาสามขาก็ระเบิดไปแล้วนะครับมาต่อครับเกียร์โร ulti ไปก่อนเลยผู้ชม นกอีกาเหลือกันคนละกี่ตัว เหมือนจะหมดแล้วนะมีแค่ฝั่งเราที่เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ฝั่งของแฟตเนี่ยหมดแล้ว เชิงเทียนจิ้มไปครับโดนนกฟินิกซ์ แต่ว่าฝั่งเรานี่มันก็มาเหนือเหมือนกันนะกับการปิดเรื่อง ulti เนี่ยไอ้ปิดเรื่องของเกตหลอดเลือดนะครับ แต่ว่าด้วยที่ฝั่งเราเนี่ยมันมีเกียร์โลที่เป็น passive พิเศษสองนะครับมันสามารถปิดเรื่อง ulti ได้เยอะแต่อย่าลืมนะครับว่าการโลกับนกฟีนิกซ์เนี่ยไม่จำเป็นต้อง ulti ไปฮะ โจมตีไปต่อครับ โกเกสึก็ได้เคาะไปก่อนฮะ ต้องรอครับใน turn นี้เนี่ยน่าจะได้เห็นการ ulti แล้วใน turn หน้าท่านผู้ชมใน turn ที่สามเนี่ยน่าจะได้เห็นการ ulti แล้วเพราะว่าเกียร์โลเนี่ยปิดได้แค่สามนะครับ อีกสามตัวก็จะได้ ulti กันนะครับลูกไฟพออยู่แล้วไปครับ ulti ของเกียร์โรครับย้ำอีกหนึ่งครั้งครับสิบเจ็ดล้าน damage นะรอดูกาโร่ส่วนนะผู้ชม ไปครับกาโร่เกาไปก่อนครับที่เจ็ดล้านหนึ่งนะครับเกเรกุชุบก็เจ็บหนักนะเนี่ยและเกาใส่แฟตนะครับก็โจมตีเข้าอีกแล้วผู้ชมแฟตไม่เด้งเลยครับหลบหลีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมัน ไปครับเป็น meta วัดดวงปะเนี่ย <laughs> เกียร์โลก็ต้องวัดดวงนะครับว่าจะปิดโดนตัวอะไรนะครับแฟตประกายแสงก็ต้องวัดดวงนะว่าจะหลบหลีกติดไหมนี่หลบหลีกติดด้วยผู้ชม ไปฮะแรงบิดลงไปครับแล้วตอมิกได้ปาดอีกแล้วไงโอ้แล้วแฟตประกายแสงกับเกียร์โลจะโดนก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วไปแถวกลางต่อเลยครับกาโลก็โดนปาดไปด้วยเหมือนกันนะครับเข้าสู่ไม่ท้อพิเศษอีกหนึ่งครั้งผู้ชม ไปครับด้วงได้เป็นอาชูราหมดแล้วครับกับระบำข้างของด้วงครับทุบแฟตประกายแสงติดหนึ่งฮะ โอ้โหออกมาสักทีครับกับการติดหนึ่งของแฟตประกายแสง มาใน turn ที่สามนะครับจะได้เห็นการ ulti กันแล้วนะครับเนื่องจากเกียร์โรเนี่ยสามารถปิดได้แค่สามตัวเท่านั้นนะฮะ ที่เหลือก็โจมตีกันรัวๆครับ ไปครับแฟตประกายแสงต่างคนต่างจิ้มไงเชิงเทียนจิ้มมาอ่ะแล้วฝั่งของแฟตประกายแสงเชิงเทียนยังเหลืออีกเล่มหนึ่งนะครับน่ะ เอาเลยครับจะเป็นสถานการณ์ที่พลิกล็อกไหมต้องรอดูกันท่านผู้ชม โจมตีไปก่อนครับอย่างต่อเนื่องอ่ะสะท้อนกลับไปครับไปและ ulti ของเกียร์โรครับดูครับจะปิดเกียร์โรได้ไหมถ้าปิดไม่ได้นะครับโดนหมดนะโอ้โหและโชคดีจัดท่านผู้ชม ปิดเกียร์โลของฝั่งแฟตประกายแสงได้เฉย แต่ว่ายังมีเชิงเทียนอยู่นะครับยังพอได้อยู่ ไปครับโอ้โหแล้วปิดโดนโกคิสึด้วยไง เชิงเทียนระเบิดไปลูกระเบิดไปแล้วครับก็ได้สวนกลับ นี่มันยังโชคดีนะที่มันไปปิดโดนเกียร์โลของฝั่งแฟตอะถ้าไม่โดนนะครับมันได้ปิดหกนะ ไอ้ปิดห้าดินะครับเนื่องจากเป้าหลักกระโดนอยู่แล้วเนาะเราก็ต้องสุ่มอีกสองตัวนะครับมีโอกาสโดนห้านะ ไปเลยครับ ulti ของกาโร่ครับเกาเกาเกาแล้วก็ปล่อยพลังเข้าไป เอ้ย ไม่ถึงกระตายคุณผู้ชมเหมือนจะติดหนึ่งด้วยนะครับเมื่อกี้ ไปฮะนกฟีนิกซ์กระพือปีก เยี่ยมเยี่ยมต้องฆ่าแฟตให้ตายก่อนนะครับอืมฝั่งเราครับอะตอมิกปาดไปแล้วก็ได้ปาดต่อเลยผู้ชม ไปบับสี่สิบสี่ล้าน damage เกียร์โลกับแฟตประกายแสงล่วงไปก่อนเลยครับแต่ว่ามีการตายเกิดของนกฟีนิกซ์ครับ โอ้โหโดนไปก่อนเลยฮะดวงจิ้มลงไปครับสิบล้าน damage นกฟีนิกซ์ถึงกับตายลงไปครับแฟตประกายแสงกลับมาเกิดใหม่จากผลของนกฟีนิกซ์ฮะ และแฟตประกายแสงได้ส่วนยับยับครับลำมาหนึ่งทีบึบเข้าไปครับที่เจ็ดล้านสองไง เกียร์โลก็โดน damage เพิ่มเติมไปก่อนครับจากนั้นแฟตประกายแสงฝั่งแฟตครับสวนกลับบ้างโจมตีลงมาที่สิบสองล้าน damage นะครับ damage ก็ใช่ย่อยนะเนี่ยดวงเป้าหลักโดนไปครับสะท้อนกลับไปเยอะอยู่นะ ไปฮะเกียร์โรครับโจมตีจาก ulti นะครับ โอ้โหสามสิบห้าล้าน damage ผู้ชมแรงมากว่ะเกียร์โลกลับมาเกิดใหม่อีกหนึ่งครั้งครับไปสวนกลับบ้าง เอาให้มันรู้ไปเท่าไหร่ บึ๊บบึ๊บสิบแปดล้าน damage ปิดด้วงเกียร์โลและอะตอมิกปิดสวยจัดเอ้ย ถือว่าสวยนะวะเพราะว่าด้วง อ๋อผมรู้แล้วที่เขาเอาด้วงมาเพราะอะไรเนื่องจาก เขาอาจจะไม่มีเกียร์โลกับนกฟินิกแต่ว่านั้นเนี่ยก็มีเหตุผลหนึ่งนะที่เขาเอาด้วงมาก็คือ กันไปเลยนะครับคือด้วงเอามายืนรับ damage ไปเลยไงเพราะว่ามันไม่ได้ ulti นะครับก็ยืนรับ damage ไปเลยเพราะว่ามันเจอ meta ของเกียร์โล นะครับอะตอมิกก็เวลาปาดเนี่ยก็ปิด gauge แล้วแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนั้น ไปครับห้าล้านแปดว่ะบาทาโกเคสึฮะ นกฟินิกได้จิ้มแล้วฮะอ้าวแล้วโดนแฟดประกายแสงด้วยเกียร์โลไม่ได้รับ buff หลบหลีกนะเนี่ย และไปครับกาโลตามเกาเจ็ดล้านหนึ่งครับลงไม่ท้อไปก่อนหนึ่งครั้งไงนกฟินิกก็คีบออกไปแล้วทีนี้เอาเลยครับสถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับ อะตอมิกได้ปาดแถวกลางครับ บับห้าสิบห้าล้านว่ะคุณผู้ชม อะตอมิกมันแรงยังวะ ผมปาดเท่าไหร่นะของตัวผมปาดอยู่ที่ ยี่สิบล้านสามสิบล้านเองมั้ง damage ล้านแปดนะครับ ปาดยังไม่แรงเท่านี้เลย เขาแรงมากเลย damage เท่าไหร่เนี่ยเกือบสามล้านเลยมั้งเนี่ย โจมตีไปต่อครับไปละเกียร์โลละฮิวขึ้นมาก่อนหนึ่งครั้งครับ โอ้ย เกือบไปนะครับถ้าไอเกียร์โลฝั่งของเราเนี่ยไม่โดนปิดนะครับฝั่งเขาจะแพ้แบบแน่นอนนะครับเนื่องจากฝั่งเขาเหลือแค่สามตัวไงอ้าวแล้วแบบนี้คือ อ่ะจบแล้วผู้ชม จบแล้วครับ ฝั่งของ รูปโปรไฟล์ของไซตามะคือชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากเอ่อเกียร์โลนะครับจะวน loop แล้วนะครับก็คือปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ วน loop ไปเรื่อยๆวน loop ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีทางชนะ รูปโปรไฟล์ฝั่งไซตามะได้แล้วนะครับก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าฝั่งของไซตามะเป็นฝ่ายชนะนะครับในเกมนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คือด้วยการที่มันเหลือตัวละครไม่กี่ตัวแล้วมันจะกลายเป็นการวน loop แล้วนะครับก็คือต้องแพ้แน่นอนครับโอเคก็จบลงแล้วกันท่านผู้ชมนะในคลิปนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม